แรงเกินต้านแรงสุดไม่อยู่ แรงทะลุปอดครับสำหรับหนังคายอ้อ เดี๋ยวรายละเอียดเราจะไปคุยรายละเอียดกันก่อนอื่นก็สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดี FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านและสวัสดี FC สาวน้อยเพชรแพง สวัสดี FC หลางอิงครับสวัสดี FC หนังคายอ้อเมื่อนี้เราพูดถึงความเคลื่อนไหวของ หนังคายอ้อที่เปิด สายมือแรกครับพี่น้องกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม กระแสตอบรับจนหลามทั่วประเทศแถวต่างจังหวัดต่างๆแถวภาคอีสาน ต้องล้นครับล้นโล่งเต็มทุกรอบต้องเพิ่มรอบให้โดยเฉพาะจนเพจ หนังต้องออกมา โพสต์กลาง ออกมาโพสต์แบบ กระแสคายอ้อมาแห้งกระแสจนต้อง เพิ่มรอบเพิ่มหยัง ครั้งแรกที่เพิ่งเจอ เพจหนังจนเกิดว่าครั้งแรกที่เพิ่งเจอที่เกิดถึงให้กระแสหนังไทย แถวอีสานหนังอีสานเฮา ได้มีฟีเวอร์ขนาดนี้ จงได้ลงไว้ว่า กระแสดีแล้วก็ถึงเพิ่งกระแสดีถึงเฮา เป็นแฟนคลับของสาวน้อยเพชรแพงและแฟนคลับของคุณผู้สร้างเฮากะ เบิ่ง ก็ว่าดีครับก็ถือว่าดีแต่ว่าผมไปเบิ่งเพจกลางๆที่เพิ่น คนกรุงเทพเองที่มีช่องนึงเพิ่นไล่ไว้ผมไปฟังแต่ ก็บ่น่าแก่ครับเพจนั้นเพิ่นให้แบบกลางๆคือกันแบบ น่าดู ตามที่เพิ่นให้มานี่ถือว่าสุดยอดครับสำหรับหนังคายอ้อ สุดยอดแนวใดการเล่าเรื่องต่างๆการหยังเพิ่นวิจารณ์ออกมาเบิดแต่ผมก็ฟังแบบว่า ก็คือ หลายคนอาจจะได้เห็นนะครับว่าเพิ่นวิจารณ์แนวใดแต่ว่า ผมสอนให้พี่น้องฟังว่าการเพิ่นจะบอกว่าการสิไปเป็นหนังผีจ๋าเลยนี่ มันก็บ่แม่นจะเป็นกลางๆระดับกลางๆกะ บ่แย่ และก็บ่แห้งถือว่าใช้ได้ ตามที่ช่องหนึ่งเพิ่นวิจารณ์มาพี่น้องผมก็ดีใจนะบอสโจที่ ได้มีคนเอาหนังติดกระแสแนวนี้ไปรีวิวคู่กับหนังสัมปะเลอแนวนี้พี่น้อง บรรยากาศการ หนังเมื่อวานนี่ต่างคนก็เห็นแล้วว่ามันเปิดปรากฏการณ์ใหม่พี่น้องปรากฏการณ์ คนเก่าคนเฒ่าคนแก่เฮานี่ ถือกระตาหมากไปเบิ่งโรงหนังอีหลีตามคลิปต่างๆพี่น้องผมก็เห็นเอา มันเป็นกระแสคายอ้อหนังคายอ้อที่เฮ็ดให้ผู้เฒ่าผู้โอวานเฮาเข้าไปเบิ่งโรงหนัง บ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้องนี่แหละคือ ปังอีหลีสำหรับกระแสคายอ้อ แล้วก็จนขึ้นอันดับหนึ่งมาแรงพี่น้อง อันดับหนึ่งมาแรงของหนัง หนังเข้าใหม่ฉายมาแรงเลย สำหรับหนังคายอ้อถือว่าปังมากครับ ทำรายได้ 6.5 ล้านบาทพี่น้อง 6.5 ล้านบาทบ่ธรรมดาเข้ามื้อแรก เดี๋ยวเฮาจะวัดผลอีกทีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่พี่น้องว่ารายได้สิปานใด แต่ผมเชื่อว่า FC ทุกท่านไปให้กำลังใจกันอยู่แล้ว เพราะว่าวันธรรมดากะฮู้จักอยู่ครับ คนทำงานก็บ่ได้ไปเบิ่ง เลิกงานก็ดึก เฮาก็ต้องเบิ่งเสาร์อาทิตย์นี่พี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด แล้วเฮามาฟังกันว่ามันเป็นจั่งใด คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าแล้วเฮามาคุยกันว่าหนังคายอ้อนี่กระแสยังแรงต่อเนื่องบ่ กระแสอีหล่าอุ๋งอิ๋งยังต่อเนื่องขนาดใด ก็อย่าลืมครับเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ไปเบิ่งหนังคายอ้อ ก็ไปลองเบิ่งครับ ว่าฉากใดถูกใจฉากใดก็คอมเมนต์มาเบิ่งแหน่ มักฉากใดบ่มักหม่องใดก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจก็ได้ บอสโจเพิ่นจะได้สู้งานต่อ เพราะว่าเพิ่นทุ่มเท เพิ่นทุ่มเท ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจแรงเงินกับหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมนะครับ ช่องบ้านนอก ออนชอน ฝากกดกำลังใจนะครับ กดติดตาม อาจจะบ่ม่วน อาจจะบ่คักคือช่องอื่นเพิ่นกะจะพยายามปรับตัวปรับปรุงนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ